ลืมตาทุกเช้าเหมือนมีความเหงามานั่งรอ นานเกินแล้วหนอที่เราห่างไกลกันอย่างนี้ เจอเจอได้เพียงแต่ในฝัน ตื่นนอนกันคนละที อยู่แบบนี้ข้อดีอยู่ที่ไหน เมื่อไรไม่รู้จะได้ตื่นมาเจอหน้ากัน ช่วยเอาคืนวันของเรากลับมาจะได้ไหม โลกใบเดิมใบนี้ ไม่มีเธอเหมือนไม่มีใคร ได้โปรดเห็นใจ คนที่รักเธอบ้าง <laughs> ร้องไม่จบเพลงค่ะ ร้องได้แค่นี้เอง เพลงนี้ชอบมากเลย เห็น Dante นั่งเหงาๆอยู่นะคะ ก็เลยร้องเพลงเล่น ถ่ายวิดีโอเล่นค่ะ ไม่ไปไหนเลยนะคะ ที่ประจำของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ Dante มองกล้องหน่อยลูก แน่ มองกล้องหน่อย ฟังเสียงนกอยู่ข้างนอกค่ะ ข้างนอกมีเสียงนกอยู่ ว่าไงครับ โอ้ย ชอบเลียมือค่ะ เป็นไงลูก เค็มไหม ฮะ เค็มไหม แม่เค็มมาตั้งแต่เกิดเลยนะ บอกให้รู้ <laughs> โอ้ย ไม่เล่นด้วยแล้ว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน Dante บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เอามองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อย อ่า มองหน้าหน่อย บ๊ายบายค่ะ